เพลงเปิดตัวสินค้าค่ะ เป็นเพลงโฆษณาลิปทองคำสักปาก คือด้วยความที่เราเป็นนักร้องใช่ไหมคะ ก็ เราทำแบรนด์เครื่องสำอางด้วย เคที่คอสเมติกเราก็รู้สึกว่าเป็นนักร้องก็ต้องทำเพลงเปิดตัวโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเข้ากับเรา แล้วเราก็ถนัดในเรื่องแบบนี้ด้วย ก็เพลง Awake ก็ลงทุนเป็นล้านเลย ด้วยความที่ เราเห็นแบบ แม่บีอย่างเงี้ยฝรั่งใส่กันเราก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันดูแบบ fierce อะมันดูมั่นมันดู strong แข็งแรงดี เราก็เลยรู้สึกอยากใส่บ้างแค่นั้นเอง ก็เป็นคอนเซปต์ที่ ไม่รู้สิว่าจะโป๊ไหมเพราะถ้าคนมองว่าโป๊ก็โป๊แต่สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มชินแล้ว <laughs> แล้วเราก็เสพงานแบบต่างชาติเยอะเขาก็ใส่กันแบบนี้เป็นปกติ ซึ่งมันอยู่ในจอ แต่ถ้าเดินตลาดเราก็ไม่ใส่แบบนั้นอยู่แล้วอะค่ะ <laughs> เรา safety หนักมากคือที่เห็นเนี่ยถ้าเกิดไม่ safe อะมันจะไม่มั่นใจเลยนะคะ เวลาเต้น มันจะกลัวโผล่กลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้แต่เต้นด้วยความมั่นใจเพราะว่าแต่ safe แบบหนักมาก ไม่เห็นแน่นอน
ไม่งั้นให้แต่อธิบายชุดมันช่วยเรา save ยังไงบ้าง
คือแต่ก็จะมีแบบว่าเป็นชั้นในที่แบบแนบเนื้อ แต่มันเป็นสีเนื้อที่เป็นเนื้อแบบมองไกลๆแล้วมองไม่ออกใช่สีผิวเราเลย แล้วก็ยังมีตัวโอ้โห หลายตัวที่แบบเย็บติดบ้างเย็บติดหนังได้เย็บไปแล้วอ่ะ
นี้อ่ะ
ถ้าแหกกีพีระมิดจริงๆ เพราะมันเป็น
อันนี้เราเป็นคนตั้งเองใช่ไหม
<laughs> ก็ทีมงานเขาก็คือเด็กๆที่เต้นอ่ะก็หญิงล้วนหมดเลยเนาะ <laughs> ก็เลยล้วน
หญิงแท้ ก็เลยล้วน
ก็คืออาจถามว่าตั้งใจให้เป็นกระแสไหมเราก็พูดตรงๆ เพราะเราทำธุรกิจวงการบันเทิง ถูกต้องค่ะ เพลงมันสั้นแค่นาทีกว่า หนูก็ต้องหาอะไรที่เป็นกิมมิกแล้วว่าฉันจะเอาท่าไหนดี แล้วก็เลยได้ท่านี้มา แต่มันไม่ได้ง่ายนะ แต่ก็ไม่กล้าชวนทุกคน ไม่กล้าชวนทุกคนทำเพราะว่ากลัวคอหัก เพราะถ้ามันเป็น
พิสดาร
<laughs> มันมีความอะไรวะเนี่ย ถ้าอะไรเห็นครั้งแรกก็ยังแบบขำกันเลยแต่ว่าเอาก็มันสนุกดีได้ลองอะไรใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
บางคนมองแบบวิจารณ์อาจจะแบบเกินงาน